ช่วงโควิดนะ work from home นี่แหละ work from home นะ ไม่มีอะไรทำ มานั่งถูรั้วข้างบ้านนี่ ปลูกต้นไม้นี่ ภาษาจีน ขูดรั้วข้างบ้าน ภาษาจีนมีคำหนึ่งเรียกว่า 挖墙脚 แต่จริงๆเป็นสำนวนนะ 挖墙脚เป็นสำนวน แปลว่าภาษาไทยก็คือเลื่อยเก้าอี้ แต่ภาษาไทยเขาใช้ ภาษาจีนใช้ 挖墙脚 แปลว่าอะไรอะ 挖ก็คือขุด นี่ ขุดอย่างเนี้ยคือ 挖 墙ก็คือกำแพง 脚ก็คือหัวมุม 挖墙脚ก็คือขูดหัวมุมบ้านข้างบ้านเขา ความหมายแปลว่าอะไรรู้ไหม ความหมายก็คือเราไปแย่งคนที่เก่งๆของบริษัทอื่น แย่งเขามาทำงานบริษัทเรา ก็เหมือนภาษาไทยคือเลื่อยเก้าอี้ อย่างเช่นภาษาจีน บริษัทของ老师เนี่ย มีอาจารย์เก่งๆทั้งนั้นเลย ภาษาจีนเก่งๆทั้งนั้นเลย อุ้ย ถูกคนอื่น挖墙脚ประจำเลย ถูกบริษัทอื่นเชิญมาเป็นล่าม แย่งไปเป็นประจำเลย <laughs> อย่างเนี้ย 我们公司的精英经常被挖墙脚。我们公司คือบริษัทเรา 精英ก็คือผู้เชี่ยวชาญเก่ง คนที่เก่ง 经常คือบ่อยครั้ง 被คือถูก 挖墙脚ก็คือถูกเลื่อยเก้าอี้ ถูกเขาแย่งไป แต่ตอนนี้ไม่ต้องแย่งแล้ว อยู่บ้าน ขูดปลูกต้นไม้เองดีกว่า <laughs> ตอนนี้老师กำลัง挖别人的墙角 กำลังขูดข้างบ้านเขาคนอื่นอยู่นะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย 老师ขูดแล้ว